สวัสดีค่ะ นี่พาชมสวนพี่น้องจ้า อากาศครึมๆคือเก่า อากาศครึมๆ พาชมสวนยายจอย ชมดอกไม้ ชมบักเขือเทศ มึงดอกท่านตะวันข่อยมันครึ่ง กลมตู้สุมึงสิพี่น้อง <laughs> กลมเม็ดตูบสูบอยู่ เอ้ยบักเขือข่อยบักเขือนี่บ่ได้ปลูกนะพี่น้องเกิดเองเขือเทศนี่ มันเกิดเองพี่น้อง เกิดเองเลยเป็นจังหวะเลยยายจอยได้เอาบนไม้มาเสียบลักไว้เนาะให้มันขึ้น ต้นง่าข่อยกำลังงาม เต็มออกเต็มเลยพี่น้องเอ้ยต้นง่าข่อยก็ได้ อะ อยากหัวดอกท่านตะวันนี่ดอกเนี่ยทั้งหลายเขาหงาย เออวันนี้พาชมสวนพี่น้อง พาชมสวนจ้าพาชมสวนสวนยายจอยก็จะมีบักอื้อ อันบักอื้อทึ่งบักอื้อไทยบักอื้อฝรั่งพี่น้องใบได้ไล่เนี่ยบักอื้อไทยบ้านเฮาเด้อพี่น้องจ้า ปลูกร่องมึง อันหนึงก็เป็นแตงไทย นี่แตงไทย แตงไทยของท่านเป็นหน่วย ยังว่าให้เป็นหน่วยในแม่แต่นี่บักอื้อนี่ได้แล้วหลายหน่วยแล้วพี่น้องนี่เห็นว่า สี่หน่วยแล้วบักอื้อหมดหน่วยหนึ่ง อันนี้สองหน่วยนี่ใหญ่แล้วเนาะกันเนาะ นี่ อือยายจอย ป้าบักอื้อเลยพี่น้อง ดอกดอกก็เก็บกินได้บ่ขม อือยายจอยนี่ พันนี่บ่ขมเด้อพี่น้องเด้อ ดอกบักอื้อ ส่วนยายจอยก็สิมีแตาแนวผักนะอยู่ในกินนะพี่น้องเอ้ยเอามีหยังดอก อันนี้มันป้าบักอื้อดงบักอื้อ ดงบักอื้ออันดอกอันใบดำๆมันใบง่าพี่น้องจ๋าเอาไปกินเมียง อืม บ่ได้ปลูกได้มันเกิดเองเม็ดมันหล่นแล้วมันเกิดเองเนาะค่ะเนาะ เออข้างนี้ก็บักทั่ว บักตัวกลางงามค่ะบักทั่วม่วงมันสั้นเป็นฝักอยู่พี่น้องจ๋ากำลังจะออกดอก นี่ป้าบักพริกข่อยเมืองชัดๆบัดนี้พี่น้องบักพริกข่อย พาชมสวนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ บ่ได้ออกไปทางไหนฝนมันตกพี่น้องเอ้ยมึงบ่ได้หดแต่เทีย มีแต่ฝนนี่พี่น้องฝนตก ดอกดกดก ยายจอยเอาอันผงชูรสกับอัน กระทิ่งแดงเนาะกับน้ำเศร้าเขามาหดมัน แล้วมันน่ะเกยขึ้นว่าสันบัดนี้ อืม บัดนี้นี่มื้อนี้มันขวยตุนพี่น้องเอ้ยนี่เป็นนั่นอยู่นี่มีแต่ขวยตุน อันดีครับมึงบอกตัวข่อยในเบียงใหญ่ย้ำยางอยู่ข่อยกินบ่ทันเห็นบ่ อ่ะ ท่าอีกก้อนพี่น้องอืมเมืองบอกตัวตัวหน่วยนี่ ฮะ อืม เกือบว่าแม่นสิแม่น เจ็ดสิบเซนพุ่นเต็นี่ มึงย่อยเต็มอยู่ที่มันเบาเหรียญนี่พี่น้องจ๋าบอกตัว เห็นบ่ ไอ้จอยยังบ่ทันได้เก็บอยู่ ไปเก็บเขาตู้เย็นไว้อีกน่ะ มันแบบพริกนี่เพียง โลกลาดฟาดอยู่พริกยายจอย มาชมดอกไม้ป่ะเนี่ย ดอกไม้สวยๆสวนยายจอย เออมึงดอกทานตะวันพี่น้องเอ้ย เป็นพวงเป็นพวงอยู่ดอกทานตะวันสวนข่อย อันนี้พระท่านออกดอกต้นนี่ ต้นนี้ออกแล้ว ดอกทานตะวันยักษ์เด้อพี่น้องเด้อ ต้นนี่สูงประมาณสามเมตร แต่ละต้นสามเมตรนะคะเนาะ งามบ่ทานตะวัน ฟ้าครึ้มพี่น้องจ้ะ ฟ้าครึ้ม อืม อืม ชมดอกไม้ ถ้าชมดอกไม้ในสวนมือเนี่ย อากาศครึมๆ ดอกไม้ในสวนมึงท่าน อยู่สะพานหมุนดอกไม้ก็งามงาม ให้มึงพี่น้อง มันปลูกดอกไม้ประดับเนาะ งามสุดยอดเลย ดอกไม้ข่อยพี่น้อง นี่ดอกกระจายดอกดาวกระจายมีหลายสีเนาะค่ะเนาะ สามารถกินใบเด้อพี่น้องเด้อกินใบกินยอดเพิ่นได้ เอาไปกินกับขนมเส้นนี่แซ่บบักคักเลยพี่น้อง นี่ สวยงามบ่ สวยสวยงามงามสามสี อันนี้ปลูกเที่ยเดียวพี่น้อง บ่ได้ปลูกอีกเด้อดอกดาวกระจายนี่ ปีต่อมามันก็ขึ้นอีกคือเก่าว่าแตะเม็ดมันโลนใส ว่าแตะเม็ดมันโลนหมองไหนมันก็ขึ้นคือเก่าพี่น้องเอ้ย ดอกดาวกระจายนี่เนาะ โอ้บักอือสวนนั่นคือจังไหนมันดกคักแต่ มึงบักทั่วข่อยในเปียง ย่อยเป็นพวงเป็นพวงอยู่บนบ่อเหรียญนี่พี่น้องเอ้ย สะอ่อนบักทั่วบ่ อืม วันอาทิตย์ยังสิเก็บพี่น้อง มันให้มันทั่วทั่วกันกันเนาะค่ะเนาะ ถั่วฝักยาวพี่น้องจ๋าอืม อืมดกมากมีแต่หน่วยพี่น้องใบบ่มี ใบมันนั่นมันซุ่มหลายพี่น้องจ๋ามึงในฝนตกตลอดเนาะ แต่ปัดใจจอยมาตะบานบัดนี้มันซุ่มบัดนี้ ซุ่มแล้วใบเหลืองบัดนี้พี่น้องเอ้ยดินซุ่มเนาะค่ะเนาะ อ่ะ ให้ได้เท่าที่ได้นะเนาะ บักตัวพี่น้องบักตัว ตัวยายจอย ไง มูเจ้ามึงเอาโลด มูเจ้าว่ามันดกคักบ่ อืมมึงไง ย้อยเตเสตาสะอยู่พี่น้อง มึงหน่วยนี่บัดนี้ หน่วยนี่เกือบเม็ดเด้อนี่พี่น้องเด้อ มึงไง เจ้าสิว่าจังได นี่แหละถ้ามันได้ขึ้นข้างแล้วหน่วยมันสิยาวพี่น้องหน่วยมันสิบ่งอเนาะค่ะเนาะ ไอ้จ้อยก็เอากวนไว้ เห็นไหม ถั่วฝักยาว นี่ งามมากงามมาก มีแต่ฝัก มีแต่ฝักเด้อพี่น้องเด้อเต็มอยู่ ใบแต่ว่ามีใบเหลืองพี่น้องมันซุ่มหลายมั้งเนี่ยดินซุ่มค่ะฝนตกเนาะค่ะเนาะ บักแตงข่อยกำลังออกดอกมันกำลังออกหน่วย เต็มเลยพี่น้องเอ้ย หน่วยหน่อย หน่วยไงไงจอยเก็บแล้วเมื่อวานนี่เนาะยังยังยังมีอีกอยู่ตัวนี้ ได้เก็บอีกอยู่ตัวนี้ตาบ่เห็นหงพี่น้อง เออพุ่นตั้งในอยู่นะพี่น้องบอกแตง พุ่นหน่วยหนึ่งตั้งอยู่ขีดินพุ่น ใบงานี่ก็งามงาม แต่มันงามกากงามเนี่ย ฝากไว้อีกจักคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ เออ ทางนี้กับบักอือคือเก่า บักอือยายจอย อืม ตัวนี้ออกแล้วหน่วยหนึ่งแล้ว ได้แล้วหนึ่งลูกอืม นี่ บักอีตู้นั่นยายจอยตัดกำลังสิปรุง แต่ว่าเก็บตลอด <laughs> เตียง ยายจอยอีสานฝรั่ง ขอบคุณทุกๆท่านเลยพี่น้องขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดซับตะไคร้ กดติดตามยายจอยพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกๆท่าน กำลังใจให้ที่ให้ยายจอยเนาะค่ะเนาะ อีกคลิปหนึ่งจ้า มึงหยอดบักมะลายายจ้อยบัดนี้พี่น้อง แม่แต่หยอดใหญ่ๆอ่ะ เพิ่นบ่แดดเนาะ บัดนี้เพิ่นสนุกบัดนี้พี่น้องเอ๋ยมึงเนี่ย งามคักบ่มึงเนี่ย ยอดมะละไหมพี่น้อง เนี่ย ยายจ้อยเก็บใบมันออกเนาะ เก็บใบออกแล้วบัดนี้โอ้ยงามคักงามเนี่ย นี่ อืม ออกอย่างสวยงามเลยพี่น้องเอ้ย